สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกท่านใดที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะอาจจะเป็นพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มา มาแค่ในหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆมาแค่เลขวิ่งเนาะวิ่งศูนย์นะครับเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับ ในรอบ VIP นั้นหลุดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมให้วิ่ง ไปที่ศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด สามตัวให้ไปที่ศูนย์หก เจ็ดนะครับ นี่เลยนะครับผมอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP ผมได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆได้ศูนย์เนาะแล้วก็ เลขหก นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หกสาม หกสี่ หกแปดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ศูนย์หกสามนะครับผม นะครับแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวสตาร์เนาะแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็วันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสองรอบก็แล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็ก่อนออกไปเนาะอย่าลืม รับชมนะครับหนังขยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับแนวทางในรอบไหนที่ผมลงช้าหรือว่ายังไงเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็ดาวโจนส์นะครับก็ไม่ได้ลงให้แล้วก็แนวทางเราเช้าก็ไม่ได้ลงให้นะครับก็เลิกงานมาแล้ว ไอเหนื่อยนะครับพี่ๆแล้วเผลอหลับเลยนะครับเมื่อคืนนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะปรับปรุงแก้ไขเวลานะครับก็จะพยายามลงให้ไวกว่าเดิมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ